สวัสดีค่ะ
ค่ะเซล่านะคะ เซล่าอุ้มนะคะ
เซล่าอุ่มค่ะ
ค่ะ วันนี้ครบรอบวันที่เราจะต้องจับฉลากแจก อ่าทองคำนะคะ ทุกสัปดาห์นะคะโดยที่เงื่อนไขก็คือ
ใช่แล้ว ซื้อครบ สองพัน บาท ได้คูปองหนึ่งใบค่ะ
สัปดาห์นี้สัปดาห์แรก
อ่า ตอนนี้รายชื่อเราเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่หยงจะทำ
ใช่
จะโชว์ให้ดูนะคะว่า
อ้าวโทรมาทางนี้หน่อย
อาทิตย์เนี้ยรายชื่อค่อนข้าง
อันนี้นะคะรายชื่อผู้โชคดีนะ
เยอะมากๆเลยนะคะ
เยอะมากเลยวันนี้อ่ะฮะใครเป็นคนจับดี
พี่หยงเลย
เดี๋ยวผมผมถือให้ค่ะถือให้
อาวุโส ผมถือนะ
พี่หยงไม่มี
อันนี้ดูนะดูนะดูนะ
มือไม่มีอะไรนะคะ นี่ไง
ขออนุญาตนั่งแล้วกันมันสูง เป็นคนตัวสูงอะค่ะ
อะไรสูงคะ
หัวสูง
อ๋อ แทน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 ใครจะเป็นผู้โชคดีเอ
อ่ะ แล้วเอาออก่มาเลยแบบแพมแพมแพมเขายังไม่เห็นนะเขายังไม่เห็นนะ
ย ว้า ว ใครคะ
ว้าวว้าวว้าว
อ่านออกหรือเปล่าคะ
อ่านออกเปล่าอ่านออกเปล่าเบอร์หนึ่งค่ะ
ใครอ่ะ
ว้า
โอ้ยคุณลุจิลาพรค่ะ
ว
พี่ปาค่ะ
ปา ค่ะคนที่ภูเก็ตนะ
อ้าว ให้ชัดๆอีกทีนะ เย้
เย้
ดีใจด้วยค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ทำไมถึงจะได้แบบนี้คะ
ก็ง่ายๆเลยนะคะ สั่งซื้อสินค้าเซล่าคะทุกอย่างเลยนะคะ แค่ สองพัน บาทเท่านั้นเอง รับหนึ่งสิทธิ์ที่จะลุ้นทองคำเราแจกทุกอาทิตย์เลยนะคะ
มีสิทธิ์
ค่ะ
ง่ายมาก
มีใบเดียวก็ลุ้นได้นะคะใช่
มีใบเดียวก็ลุ้นได้ ไม่ต้องเร่งทำยอด แค่สั่งซื้อ สองพัน ง่ายๆเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวผู้โชคดีแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วย
อาทิตย์หน้าเจอกันอีกนะ ว่าลุ้นว่าจะเป็นใครเป็นผู้โชคดีเนาะ
ซื้อเยอะก็ลุ้นเยอะ หรือซื้อใบเดียวก็มีสิทธิ์ลุ้นได้นะคะ
ใบเดียวก็เสียวได้ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าจับแจกอีกค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย